วันนี้เราก็อยู่ในเกม Murder Mystery X นั่น T Z Z Z Murder Mystery Z นั่นเอง วันนี้เราก็จะมาเล่นเหมือนฆาตกรอีกเช่นเคย แต่มันจะมีที่ซื้อของ1 บาทหมดเลย โอเคไหม วันนี้เราก็จะมาเล่นเป็น innocent ฆาตกร แล้วก็ ตำรวจนั่นเองนะทุกคน วันนี้เนี่ย เราก็จะมาสมบทบาทกันเป็น3อย่าง นี่ นี่เปลี่ยน โจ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  เย้ อะไรอะ เราจะมาลองเขียนกัน มันก็คือรูปวงกลมนั่นเอง เกิดการฆาตกรรมกันขึ้นแล้วเหรอ โจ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  enter จบตาแล้ว สิ่งที่เราได้มาก็คือ มีอันนี้ อันนี้ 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 อันนี้เริ่มต้นแรกเรา20 20 โจ วันนี้เราก็จะมาเล่นในแมปที่ไม่แพงเลย 1 บาททั้งหมดเลย นี่ทุกคนดูสิ innocent อีกแล้วอะ วันนี้เราก็จะมาเล่นกัน โอเค โจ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 เดี๋ยว มีการฆาตกรรมกันเกิดขึ้นแล้ว แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราไป บอดี้น้องทะลุดูการ์ตูนอยู่นะเฮ้ยเดี๋ยวได้นี่อะไร โอ้ถ้าเกิดเราออกไปได้ดิเราจะบักแมปเลยถ้าทุกคนดูสิ อันนี้ก็กระโดดขึ้นไปจุ๊บ จุ๊บ แล้วก็เลี้ยวเดี๋ยวนะไปทางไหนต่อ ทางตัน จุ๊บ มาจะมืดหน่อยนะ เปิดไฟหน่อยดีกว่า ดีไม่มีอะไร ถ้าเกิดคนเก่งเป็น my god เลย อะไรเนี่ย MVP โอ้ เดี๋ยวนะเอฟเฟกต์มีอันนี้ด้วยทุกคน X 6 6 6 X 6 6 มีหมดเลย สิ่งที่ไม่จำเป็นที่เราไม่ค่อยใช้ก็มีอยู่บางอันนะทุกคน พระเจ้าจอร์จ เราต้องดูให้ดีนะทุกคนว่าใครเป็น มันจะคล้ายๆเหมือน Mystery X ผสมกันกับ เจอไข่ แมว Mystery X กับ Mystery 2 ผสมกันนั่นเองนะทุกคน มันจะ ผสมกันอยู่ใน ผสมผสานกันอยู่ในนี้เอ้ยจะเข้าไปได้ด้วยเห็นไหม จะแต่เราก็ออกไปไม่ได้ เดี๋ยวเราจะทำการดูกัน พิมพ์ต่อเจ๊ะ จริงๆเราพิมพ์มั่วนะเนี่ย เฮ้ยน่ากลัวจังเลย นี่พิมพ์ หลอนคนอื่น ตายตายแล้วเขาเจอเราแล้ว ก็ วันนี้ไม่สบายเลยก็ได้ โอ้โหพระเจ้าจอร์จเนี่ยมันอะไรกันเนี่ย มีคนเก่งเต็มเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปลองไปคาบของกันนะ แต่เราคาบได้แค่อันเดียว <gasps> คาบได้แค่อันเดียว แล้วก็ยังเหลืออีกคนหนึ่งวัด do it do it
สวัสดีค่ะ
เอิม ทำไมเอ็มทำไมค่ะ ดูเดท วัด
นั่นคือเกมอะไร
มันคือเกม Murder Mystery Z เย้ทีมดับเบิลแล้ว เป็นทีมกัน ตอนนี้ทารุก็เลเวล ทารุอยู่ไหนอะ เขาไม่ได้เล่นเหรอ ทารุเลเวล เฮ้ยเฮ้ยทารุยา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  นี่ทารุนี่ ทารุอยู่เลเวล
ไม่รู้เหรอ
ทารุ My God นี่มันฆ่ากันชัดๆแต่เราไม่ชอบเลย
ฟ้าไม่ได้นะบอกให้
ลองกดใหม่สิ อาจจะได้ก็ได้นะ จะทำการยิงนะยิง รู้สึกว่าตอนนี้เสียงปืนดังลั่นไปหมดแมปแล้วเนี่ย เดี๋ยวเป็นมือปืนครับ ถ้ายาถ้าเกิดเรากระโดดเราก็จะยิงไม่โดนด้วยนะทุกคน โอ้ยตายแล้ว เอาลองเข้ามาอีกทีสิเผื่อจะกระทำได้ก็ได้นะ
ต้องรอ
ไม่ลองก็ไม่รู้นะ
โอ้โห
3 คน ว้าว ไอ อันนี้เก่ง อันนี้ก็ เก่ง แล้วก็ค่าเพียงนิดเดียว กดอีกทีสิ ไม่เป็นไรหรอก คน
ฟ้าฟ้าต้อง
เดี๋ยวเราจะไปกดตัวทะลุกันนะ โอเคทุกคนเรากดตัวทะลุไม่ได้เราก็มาสุ่มเล่นดีกว่า โอเค เรากดตัวทะลุไม่ได้แล้วมันค้างนั่นเอง เราทำการสุ่ม ทุกคนเดี๋ยวเจอกันใน EP 2นะ เพราะว่า เดี๋ยว แค่ได้แค่10 นาที เดี๋ยวค่อยลากันไปขอ สุ่มให้หมดก่อน อยากได้อันนี้จังเลย เดี๋ยวเราก็สุ่มไปเรื่อยๆจนกว่าจะ มีอันที่เราได้นะ
เราก็ได้เจอฆาตกรมากัน
ตาลายจังเลย
เสียง
ไทเกอร์ โอ้โห มีดเราเต็มเลยอะ แต่อันนี้ดูสิ <laughs> มีแค่นิดเดียวเอง โอ้ย จื้อ บายเลย ได้สีแดง เดี๋ยวกันนะ แค่เอาอะไรให้เขาดีทุกคน เอาไหนให้ดีนะ เอาไหนให้ดีนะ เอา อันนี้มีแล้ว ไทเกอร์กับดีว่า ฉันไม่เอา แบบนี้ไม่เอา มันไม่ดีนะ ทุกคน บ๊ายบาย เดี๋ยวค่อยเจอกัน EP